I believe I can fly.
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์อดุลนะครับ เราเจอกันวันนี้ อากาศแจ่มใสแสงแดดเจิดจ้ารับวิตามินดีเช้าๆเลยนะวันนี้ต้องกับเช้าตรู่วันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้เป็นวันหยุดของผมก็ได้มีโอกาสมาอัดคลิปสบายๆสไตล์อดุลสไตล์ผมนะครับ คิดถึงครูผู้ให้ความรู้ฉันไม่ว่าจะเป็นทางด้านครูบาอาจารย์หรือหลายท่านหรือใครก็ตามที่ เป็นบุคคลปฐมฤกษ์ทำให้เราเรียนรู้ได้เรานับถือเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของในชีวิตของเราที่ ได้สัมผัสนะครับเราก็จะเจอครูในชีวิตของเราเนี่ยเรียบเรียงแล้วเนี่ยผมเรียบเรียงออกมาทั้งหมด ครูในชีวิตของเราทั้งหมดก็คือ8ท่านด้วยกันนะครับมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ครูในชีวิตของเราที่เราไม่ควรลืมแล้วที่จะคนที่จะต้องบูชาเคารพ นะครับนับถืออยู่เป็นประจำนะครับ8ครูด้วยกันนะครับท่านที่1นะฮะ ท่านเป็นครูคนแรกที่ก่อให้กำเนิดในชีวิตกำเนิดชีวิตของเรานะตั้งแต่ดูแลเราตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะนั่นคือคุณแม่ของเราเป็นครูคนแรกนะครับ ครูคนที่2เป็นครูที่ให้เกี่ยวกับทำให้เราและสอนให้เราเป็นคนเก่งในการดำเนินชีวิตนั่นคือคุณพ่อของเราครับ ครูคนที่3ครับ เป็น ครูที่ประสิทธิ์ประสาททำให้เราอ่านออกเขียนได้แล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นคนดีต่อมาจนถึงดำเนินชีวิตในปัจจุบันนั่นก็คือครูบาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนอยู่สถาบันของเรานะครับนะฮะ มาถึงครูคนที่4ครับ ครูคนที่4สอนให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคู่ นั่นก็คือคู่สมรสของเรานะครับ มาถึงครูคนที่5ครูคนที่5สอนให้เรารู้ว่ารู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้ นั่นก็คือ บุตรหรือลูกของเรานะครับ มาดูครูคนที่6ครับ ครูคนที่6สอนให้เราได้รู้ว่าเกี่ยวกับ การ อยู่สังคมนะครับนั่นก็คือเพื่อนของเรานะครับ มาดูครูคนที่7ครับ ครูคนที่7สอนให้เรารู้ว่าทำให้เรารู้จักการให้อภัย นะฮะการยอมการให้อภัยนะครับการเอื้อเฟื้อ นั่นก็คือศัตรูของเรานะครับ ครูทั้ง7ท่านนะครับได้แจ้งได้เล่าสู่ทางท่านผู้ชม แล้วสำคัญที่สุด จะขาดไม่ได้คือครูคนที่8ซึ่งครูคนที่8นี้สอนให้เราได้เรียนรู้ดำเนินชีวิต โดยชีวิตของตัวเองนะครับ นั่นก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับ ครูทั้ง8ท่านทุกท่านให้ความสำคัญเท่าเทียมกันทั้งหมด แต่ที่สำคัญจริงๆเลยนะฮะถ้าเผื่อครูทั้ง7ท่าน ดำเนินชีวิตเราเคารพได้ แต่ถ้าเผื่อครูท่านที่8ไม่นำไปใช้ไม่นำไปปฏิบัติ ก็ครูทั้ง7ท่านเราก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ครูท่านที่8นั่นก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองจะต้องนำไปปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรา คิดถึงคุณแม่ คิดถึงคุณพ่อ คิดถึงครูบาอาจารย์ คิดถึงลูก คิดถึงสามี คิดถึงภรรยา คิดถึงเพื่อน แม้กระทั่งคิดถึงศัตรูผู้ทำให้เราเกิดความให้อภัยได้นะครับ ซึ่งศัตรูใหญ่ๆก็จะกลายเป็นสิ่งเล็กๆ ก็คือกลายเป็นมิตรได้เมื่อเราให้อภัยนะครับ ครูทั้ง8ท่านสำคัญมาก คิดถึงครูผู้ให้ความรู้ฉัน คิดถึงวันเวลาพาใจหาย คิดถึงเพื่อนที่เคยอยู่คู่ใจกาย คิดถึงสายใจเพื่อนไม่เลือนลา เราไม่ลืมวันเก่าเราร่วมสุขร่วมสนุกร่วมชั้นการศึกษา เคยหยอกล้อต่อกันด้วยฉันทา บัดนี้มาห่างไกลเราก็ไม่ลืม ยังไงคิดถึงครูคิดถึงเพื่อน ครูทั้ง8ท่าน แล้วก็อย่าลืมคิดถึงตัวเราเองด้วย แล้วก็คลิปดีๆนี้ก็เป็นการแนะนำนะฮะนานๆก็จะได้เข้ามาในสู่คลิปผมหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะฮะก็จะได้เจอกันสำหรับวันอาทิตย์นี้ก็มอบสิ่งที่ดีๆกับครู8คนในชีวิตของเรานะครับ อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆต่อไปกับสบายสไตล์อดุลย์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ